คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องในสวนขวัญซึ่งในวันนี้ทั้งบอยและมาร์กี้ต้องแต่งตัวย้อนยุคไปสู่ยุคมนรักลูกทุ่งและเมื่อทั้งคู่แต่งตัวเรียบร้อยบอยก็อดจะเอ่ยปากชมมาร์กี้ไม่ได้
เป็นผู้หญิงไทยที่หน้าผากแคบที่สุดในโลกแคบที่สุดในโลก
ไอ้ ดีแล้ว เวลานายอายุ60 70นายก็นู่นอ่ะปาเข้าไปแมนจู
40ก็ไปโว้ย40ก็ไปโว้ย
40ก็ไปแล้วโว้ย
ตายตายครั้งแรกก็ดูว่าจะแกล้งมาร์กี้ดีหรอกแต่ไปไปมามา กลับฆ่าตัวเองซะงั้น แอะบอยคะเล่นตัวเองมันเจ็บน้อยกว่าใช่ไหมคะน้อง คุณผู้ชมคะหลังจากที่เห็นว่าการแซวเรื่องหน้าผากกับมาร์กี้นั้น
เวลานายอายุ60นายก็นู่นอ่ะปาเข้าไปแมนจู
แอะ ดูจะวกเข้ามาฆ่าตัวเองซะมากกว่า บอยผู้ไม่ยอมแพ้จึงต้องหาเรื่องอื่นแซวมาร์กี้แทน
พี่ขาว
ปล่อยเดียงของกูมานะเว้ย น้องเหนียงของพี่ขาว
มันหมดแล้ว
เดี๋ยว ผมใส่ซาวแทนตะลุยไม่ต้องใส่ แวดแวด เปิดแวดแวด เปิด เปิดเปิด
ถึงกับใส่ซาวให้เสร็จสรรพ แอะบอยคะช่างเป็นการแกล้งที่สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะบอย คุณผู้ชมคะหลังจากที่บอยประสบความสำเร็จกับการแกล้งมาร์กี้ไปแล้วก็ถึงเวลาที่ทั้งคู่จะต้องเตรียมตัวถ่ายทำกันต่อโดยฉากนี้เป็นฉากที่ทองกวาวหรือมาร์กี้ถูกคนร้ายจับตัวพี่คล้าวหรือบอยจึงต้องเข้ามาช่วยและก่อนจะถ่ายทำก็ต้องมีการซักซ้อมคิวกันสักก่อน
ปึ้งใช่ไหมปึ้งกระเด็นไปปึ๊บฮะปึ๊บจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ ปึ๊บศอกโป๊ะปั๊บปึ๊บวิ่งมา เฮ้ย เฮ้ยผลักไปผลักไป
ลบ ไปไงวะไปไงวะ
อันนี้ก็มาปึ๊บศอกแขนอันนี้ถูกเหวี่ยงไปปึ๊บอันนี้ก็ไปดิ
แล้วไง นี่อะไร อันนี้ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
อันนี้
อันนี้จับไว้ไงแล้วก็
ปัดแล้วเข่าปัดแล้วเข่า
อ๋อโอเค
อย่างเงี้ย
จับแล้วเข่า
เอาหลบเหรอ แล้วคุณบอกให้ปัด
เฮ้ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไรใช่ป่ะอะไรวะปัดเท้า
เข่า จับศอก
แล้วไงต่อวะแล้วไงต่อวะเฮ้ย
ปีน
เนี่ยไอ้ท่าเนี่ยมันยากอ่ะไหนทำดิ
มันเป็นยังไงล่ะมันเป็นยังไงล่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ
ยาก
แบบจาพนมอ่ะ แค่เนี้ย ทำไม่ได้
โอเค ตัวเองถนัดดิ
เข้าไงอ่ะ ไม่เข้า ไม่ถนัดเลย ใช่ไหมทำไมต้องขึ้นมาขึ้นไปข้างบนด้วย
ถนัดไหม
ปัง อะไรวะอันเนี้ย
แอะ ท่าก็จำไม่ได้มีคนมาสอนก็ทำไม่เป็น เก้ๆกังๆงงๆมึนๆไม่หนำซ้ำยังต้องให้นางเอกคอยบอกอีกต่างหาก แอะเจ๊ว่าสลับตำแหน่งให้มาร์กี้มาเป็นคนบูส่วนบอยไปโดนจับแทนน่าจะเข้าท่ากว่าไหมคะเนี่ย
เละเทะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ซักซ้อมกันจนแม่นยำจำท่าได้แล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำจริงซึ่งมาร์กี้ก็ได้สัญญากับบอยก่อนเริ่มถ่ายทำว่า
เราจะไม่ขำนะเราสัญญา ว่าเราจะไม่ขำนะ
และผลที่ออกมา
ปล่อยนะ
บอยมาเฮ้ย
พี่ขาว
ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สาวจะเล่นทำไม เล่นทำไมไม่บอก
เจ๊ก็ไม่รู้ว่าจะโทษมาร์กี้ที่หลุดขำหรือว่าโทษบอยที่เล่นเยอะเกินไปดี เอาเป็นว่าคราวหน้าคราวหลังก็อย่าไปสัญญาอะไรก่อนถ่ายกันดีกว่าค่ะมาร์กี้
เราสัญญาว่าเราจะไม่ขำนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่ามาต้องมา
เล่นทำไมไม่บอก